สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพวกผมคนไท-ยวนครับบนแผ่นดินไทยเนี่ยสักแห่งครับวันนี้ผมมาอยู่กับเชฟหยองสวัสดีครับเชฟหยองอ้าว
จีหือ สวัสดีครับ
วันนี้ เชฟหยอง
ไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่งนะครับนี่พี่น้องครับโอ้โห
เอาแค่นี้ก่อน
นี่ครับเดี๋ยวเขาจะมาดูเมนูวันนี้เชฟหยองจะมีเมนูไหมอย่างมองต่างอาหารมีเมนูไหมอย่างมอง
หมูส้มตำยำลาบครับ
ส้มตำยำลาบนะเชฟหยองนี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย หั่นตัวน้อยๆอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ครับนี่ไก่อบโอ่งครับเอาละครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ ตอนสุกจะเป็นจะไดครับ เดี๋ยวคอยสักแป๊บนะครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องนี่สุกแล้วโอ้โห โอ้โหมันน่ากินเลยครับเดี๋ยวโห เดี๋ยวเอามาเลยหนึ่งน่อง เนี่ยเฉพาะตอนเลิกงานนะ
ครับผม 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครับ
ตอนเลิกงานนะ 5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครับ พี่น้องคนไหนสนใจนะครับนี่ อย่าเอาไปเป็นกับแก้มนะครับมีเมนูส้มตำลาบน้ำตกนะครับโอ้โห เนื้อเนี่ยมันน่ากินจริงๆนะครับพี่น้องครับโอ้โห อันนี้มี ข้าวเหนียวด้วยนะครับโอ้โหข้าวเหนียวด้วย เดี๋ยวจะไปสั่งเดี๋ยวผมจะไปสั่งส้มตำ ลาบ โอเคครับ นี่นะครับโอ้โหนี่นะวัสดุในการบรรจุ
จิ้มแจ่วครับ
โอ้จิ้มแจ่วนี่เนี่ยเองโอ้โหรสเด็ดครับ
เนี่ยเองครับ รสเด็ด
ยอมฮับเลยนะครับว่ารสเด็ดครับ เดี๋ยวไปดู มีเมนูส้มตำ
ครับ
เดี๋ยวจะสั่งส้มตำ กับ ลาบ หรือน้ำตกดี
ลาบทั้งลาบทั้งน้ำตกอะได้หมดครับ
โอเค ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เมนูต่อไปครับพี่น้องครับไป อุ้ยมากอกันนะกินครับพี่น้องโอ้โห
ใจเย็นกรอบๆ
โอ้โหกรอบๆเอา ตามหอยดองไปก่อน
ตำหอยดองครับ
เอาเผ็ดน้อยหนึ่ง นี่วัยรุ่นทำกินครับพี่น้องครับใช้เวลาว่างจากการทำงานไฟฟ้านะครับ นี่อยู่ บรรจุแล้วนะครับ เชฟยองเขาครับ
ยัง
เพียงเป็น
ลูกจ้างอยู่
ลูกจ้างประจำ
เออ
ลูกจ้างประจำบรรจุเป็นลูกจ้างโอ้ มาดูโอ้ยนี่เมนูอย่างนี้
ยำขนมจีนปลาทูครับ
โอ้โห ยำขนมจีนปลาทูนะครับโอ้หน้าตาน่ากินเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ นี่ขายราคากันเองนะจะได้
30
30โอ้โห ถูก ใส่พริกไปกินหน่วย
10 10
10หน่วยโอ้ยเอาละ โอ้หั่นมาก่อนแล้วน่ากินครับพี่น้องครับ นี่มันมีกระเทียมนิด เชฟหยองนี้บ่มีการห่วงเครื่องนะครับ พี่น้องสนใจนะครับหลังเลิกงานครับ5 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม มาทัวร์ฝักยาวนะครับ
เด็ดสด
นี่สดๆเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บครับนี่ก๊อบก๊อบก๊อบเลยครับใส่เข้าไป เชฟหยองเนี่ยเป็นคนอีสานนะครับคน ไท-ยวนนะนี่โอ้โหดู หอยดองครับ นี่หอยดองต้องพูดเลยสมุทรสงครามนะครับ มาก่อนโควิดนะครับ กองแกงกองแกงฟังเสียง น้ำเคยครับน้ำเคยหรือว่าน้ำป่านี่แหละครับพี่น้องครับ นี่โอ้ยใส่นี่แบบนี้
รสดีหน่อยหนึ่ง
โอ้ยนี่ผงนัวครับผงนัว
ผงปรุงรส
นิดหน่อยครับ ใส่กับบ่ได้เนี่ยมันแบบ มีรสชาติขึ้นมาครับพี่น้องครับ โอ้ นี่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึกนะครับนี่
เปรี้ยวหวาน
นี่นะครับ
มะนาว
โอ้นี่น้ำมะนาวใส่ลงไปครับพี่น้อง
มี Wi-Fi หรือเปล่าคะเชฟ
มีครับ
เอามาขอหน่อยค่ะ
โอ้ มะเขือ ตอนนี้ก็โลละหลายตังค์ครับมะเขือขึ้นมาแล้วครับ หมูเนี่ยไฮก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสไป นี่ มะเขือเทศ โอ้มีมะเขือม่วงนะครับพี่น้องครับนี่ บอกแล้วว่าเชฟหยองนี่บ่ห่วงเครื่องครับ ว้าวคลุกเคล้าเข้าไป นี่ครับต้องชิมกันนะครับ โอเคใช่ไหม เรียบร้อยครับ นะครับสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายมะกอใส่ลงไป นั่น
โอ้ย
สวยงามครับ เรียบร้อย
ได
เสร็จ้ ไปอีกหนึ่งเมนูครับเมนูต่อไปลาบหมูครับ ที่ไปลวกมาแล้วนะครับลวกเมื่อกี้นี่ครับหมูสับล้วนๆโอ้ไม่ต้องตับวันนี้ตับหายากครับ
หมูสับล้วนๆครับไม่ต้องมี ตับปน
ว่ากันด้วยหนึ่งเลย น้ำตาลปี๊บครับพี่น้องครับไปแล้ว ส่วนผสมครับ
เนี่ย
เท่าไหร่ 35
โรยไปด้วยน้ำเคยครับหรือว่าน้ำปลานั่นเองครับพี่น้องครับ แล้วก็ มานี่เลยครับพี่น้อง นี่
เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายครับ
เคี่ยวน้ำตาลที่ละลายก่อนครับพี่น้อง ฟังเสียงชี้ๆเลยครับ กิน น้ำตาลกับน้ำเคยนี่มัน โอ้หิวข้าวเลยครับ โอเค ต่อไปนี่เป็นมะนาวครับพี่น้องครับมะนาว
นี่ครับ คั้นสด
คั้นสดๆนะครับ ไม่ใช่มะนาวตามท้องตลาดที่ใส่ขวดนะครับพี่น้องครับ โอ้โหเม็ดหนึ่งยูนะครับนี่ ต้องงั้น
ผงนัว
นี่ผงนัวเข้าไป เหมือนเดิมครับปรุงรสนิดหน่อย เพื่อเรียกรสชาติ นี่ครับหมู
หมู
ลาบหมูครับโอเค
น้ำหอมอีกนิด
ปั๊บเข้าไป เข้ากันนะครับตอนนี้นี่ ใส่พริกป่น
เผ็ดปะ
เผ็ดเผ็ด โอเคครับโอ้โหพริก2จ้อนครับ ต้องช่วยให้สายตาดีขึ้นมาครับนี่ นัวๆครับพี่น้องนัวๆ
ข้าวคั่ว
ตามด้วยข้าวคั่วครับนี่ หนึ่งช้อนครับ มันน้อยนะ เป็นหอมหัวหอมแดงครับพี่น้อง
หอมแดง
ไปได้ก็เอาไก่สองน้องเนี่ย
ได้
ที่
อ่า
สองน้องนะถึงเดียวได้
เออได้ก็ของน้อง
นี่เป็น อย่างนี้
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งครับไม่ใช่ผักชีลาวนะครับผักชีฝรั่ง
ต้นหอมผักชีน้อยนึง
นี่ตัวด้วยต้นหอมผักชี
ทีเด็ดเลย
ทีเด็ด
ใบสะระแหน่
สาระแหน่ใบสาระแหน่นะครับใบสาระแหน่ครับพี่น้องครับ
เด็ดเด็ดใส่ลงไป
นี่แหละ
โอเค
นี่ขั้นตอนสุดท้ายกล
อืม
ชิมด้วยครับเชฟหยองชิมให้ดูหั่นหั่นครับแน่ เชฟหยองชิมให้ดูหั่นหั่น
นี่ครับ
นี่ มือยาสั้นเชฟหยองนี่บอกว่าลำลำแต่แต่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเชฟหยองด้วยนะครับพี่น้องครับ
อืม อืม
นะครับ นี่เป็นคลิปแรกของเชฟหยองนะครับฝากกดติดตามด้วยครับในคนไท-ยวนครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้เชฟหยอง
แม่
โอเคสวัสดีครับ